สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการบริหารจัดการบัตรแจกแต้มนะครับ การทำ QR code สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยสแกนเพื่อสะสมแต้ม ในบัตรสะสมแต้มที่เราได้สร้างกันใน episode ที่แล้วนะครับ เรายังคงอยู่กันที่หน้าจอของ LINE Official Account Manager นะครับ เมื่อเราได้สร้างบัตรแจกแต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาทางด้านซ้ายมือครับ คือเมนูที่เรียกว่าการแจกแต้ม แล้วก็ประวัติการแจกแต้มนะครับ เราจะมาลองดูกันเลยนะครับ อันนี้เราจะมาสร้าง QR code สำหรับแจกแต้มกันก่อนนะครับ กดสร้างใหม่ ตั้งชื่อได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ QR code นี้ครับจะสแกนแล้วเนี่ยได้แต้มที่แจกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งแต้มนะครับ หมดอายุไหมนะครับ ผมนะครับจะตั้งแบบว่าไม่หมดอายุเพราะว่าจะตั้งปริ้นไว้ที่ร้านเลยนะครับ ลูกค้ามาซื้อเสร็จก็สแกนใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าจะกำหนดวันหมดอายุเนี่ยก็ได้เช่นกัน สมมุติเป็นการใช้สะสมแต้มการเข้าร่วมการอบรม นะครับ สมมุติว่าลูกค้า เข้ามาอบรมวันนี้นะครับ จะต้องอบรมให้ผ่านผ่านจากปุ๊บเนี่ยมาสแกนเช็คอินเพื่อรับแต้ม โดยที่ จะสามารถสแกนได้ภายในวันที่อบรมเท่านั้น นะครับ หลังจากวันอบรมไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์สแกนแล้วนะเพราะไม่รู้ว่าคุณมาอบรมจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะมีเพื่อนถ่ายรูป QR code ไปให้แล้วสแกนนะครับ อันนี้ก็ป้องกันได้โดยการกำหนดวันที่นะครับอันนี้ผมไม่กำหนดแล้วกันนะครับ ต่อมาครับการจำกัดพื้นที่ที่รับแต้มนะครับ สแกนที่ไหนก็รับแต้มได้นะหรือเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ชัวร์นะครับ เราสามารถกำหนดเกณฑ์ว่าจะต้องอยู่ระยะไม่เกินสามร้อยเมตรจากร้าน โดยเราจะต้องไปตั้งค่าเรื่องของ location ของร้านก่อนนะครับ อันนี้เพื่อความรวดเร็วในการสร้าง QR code ผมจะไม่จำกัดพื้นที่นะครับ สแกนจากที่ไหนก็ได้ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับ จะตั้งไว้ที่หน้าร้านเลย ข้อจำกัดการรับแต้มครับ รับแต้มหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ เหมือนที่เราได้เซตกันไปใน episode ที่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แก้อะไรเลย จากนั้นผมกดบันทึกแล้วแสดงไฟล์ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ สิ่งที่ได้มาคืออะไรนะครับ มีดาวน์โหลดโปสเตอร์มาแปะได้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่ที่หน้าร้านหรือดาวน์โหลดมาแล้วก็ส่งผ่านทางไลน์ได้นะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพให้สามรูปแบบนะเราสามารถกดดาวน์โหลดแบบรวมก็ได้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดแยกก็คือคลิกที่รูปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ สมมติผมขออนุญาตทดลองก่อน ดาวน์โหลดรูปนี้มานะครับ แล้วผมจะสแกน QR code ตรงนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ลองสแกนเนี่ย อาจจะสแกนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะเซตให้มัน ลบหายไปเลยหลังจากที่ผมคลิปอัดคลิปวิดีโอนี้เสร็จนะครับ เพื่อป้องกันความมึนงงของการบริหารจัดการธุรกิจหลังบ้านนะครับ อ่ะตอนนี้ผมแจกแต้มเสร็จแล้วนะครับ สแกนเสร็จแล้วได้รับคูปองมาแล้วหนึ่งอัน ทำไมผมถึงลองสแกนเองเพื่อที่จะให้ทุกท่านครับได้ไปเห็นในส่วนของประวัติการแจกแต้มนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราพบว่ามีลูกค้า ไอ ดี นี้ครับเข้ามานะครับแจกได้รับแต้มไปที่ร้านเนี่ยเมื่อเวลา เจ็ดโมงครึ่งตรงนี้เราเป็นประวัติได้นะครับเก็บไปเรื่อยๆดาวน์โหลดมาเป็นหลักฐานได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือการบริหารจัดการบัตรนะครับแล้วก็การ ออก QR code เพื่อแจกแต้มนะครับสำหรับใครที่ได้ตั้งค่า QR code การแจกแต้มไว้แบบกำหนดระยะเวลาท่านก็จะต้องไปสร้างใหม่ในทุกครั้งที่จะออก QR code หรือจะออกสแตมป์นะครับ เพื่อที่จะให้ QR code เนี่ยสามารถ Active แล้วก็แจกคะแนนได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ตั้งหมดอายุไว้เนี่ยก็คือใช้อันเดียวไปตลอดก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการ ใช้งานบัตรสะสมแต้มในฝั่งของแอดมินนั่นเองนะครับ